ดูนมันคืออะไร ทำไมบางคนถึง hype กันจังเลย วันนี้ยักษา Library มีคำตอบให้ครับ ฮะ อะไรนะ มาผิดช่องเหรอ ไม่ผิด ถูกแล้ว นี่แหละยักษา Library มาถูกช่องแล้ว ฮะ เอ่อ ปกติเล่าแต่เรื่อง Lord of the Ring ไม่ใช่เหรอ ก็จริงๆมันเป็นห้องสมุดไง ยักษา Library Library แปลว่าห้องสมุดมันจะมีเรื่องเดียวได้ไง เพียงแต่ก่อนหน้านี้มันเล่า Lord of the Ring ไปแล้วก็มัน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 ไง ก็เลยยังมีเรื่องให้เล่ากันอยู่เสมอๆ แต่ตอนนี้เป็นความ hype ส่วนบุคคลครับของคนทำคลิป เนื่องจากว่าหนังเรื่อง Dune กำลังจะเข้าวันนี้แล้ว วันที่กำลังปล่อยคลิปเนี่ยหนังเรื่อง Dune เข้าแล้ว ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่า Dune มันคืออะไร ข้อมูลของมันเป็นยังไง แล้วก็มันน่าสนใจพอที่จะไปดูในโรงหนังหรือเปล่า วันนี้ยักษา Library จะมามีคำตอบแล้วก็ทำเรื่องนี้ให้ครับ ส่วนใครที่ยังติดตามช่องแล้วเป็นแฟน Lord of the Ring อยู่ก็จะบอกว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนตัวเองเป็นช่องหนังนะครับ เรายังทำช่องที่เล่าเรื่อง Lord of the Ring ต่อไป แต่ว่าเราก็จะมีเรื่องอื่นๆมาแทรกบ้าง เช่นเรื่องนี้เป็นต้น พร้อมจะไปฟังหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ล้อมวงเข้ามา ยักษาจะเล่าให้ฟัง ดูนนะครับ เป็นนวนิยายขายดีนะครับของแฟรงค์เฮอร์เบิร์ต ถูกเขียนขึ้นมาครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า โดยเขียนออกมาทั้งหมดเนี่ย หกเล่มด้วยกัน ดูนนะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นนวนิยายเรื่องยาวที่เทียบเคียงได้กับ Lord of the Ring เลย เรียกได้ว่าถ้านวนิยายเรื่องยาวฝั่งแฟนตาซีคือ Lord of the Ring ในต่างประเทศเนี่ยสำหรับนวนิยายเรื่องยาวในส่วนที่เป็นไซไฟนั่นก็คือดูนครับ อย่างที่บอกไปแล้วครับ ดูนถูกเขียนโดยแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตเนี่ยหกเล่ม แต่ว่ามันไม่จบแค่นั้น เพราะว่าหลังจากที่แฟรงค์เฮอร์เบิร์ตเสียชีวิตไปแล้ว ลูกชายแกมาเขียนภาค prequel ครับ prequel คือเรื่องราวก่อนหน้าเรื่องที่จะเกิดในดูนเนี่ยเขาเขียนออกมาอีก สิบสี่ เล่ม ฟังไม่ผิดนะครับ สิบสี่ เล่มครับ แล้วเนื่องจากว่าแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตเขียนไว้ หก เล่ม ยังไม่จบครับ ลูกชายของเขาก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากบันทึกของพ่อที่เขียนเอาไว้ แล้วก็เขียนภาคจบออกมาอีก สอง เล่ม รวมกันแล้วนะครับ คนพ่อเขียน original ไว้ หก เล่ม ลูกเขียนภาคที่เป็น prequel อีก สิบสี่ เล่ม รวมแล้ว ยี่สิบ เล่มนะครับ แล้วก็มีภาคที่เป็น conclusion ก็คือเป็นภาคที่สรุปทุกอย่างให้เนี่ยตอนจบอีก สอง เล่ม รวมแล้วก็ ยี่สิบสอง เล่มครับ เอ่อ แล้วหนังจะทำกี่ภาคเนี่ย <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ดูนนะครับ มันเคยถูกทำเป็นภาพยนตร์มาแล้ว ครั้งหนึ่งนะครับ โดยผลงานของเดวิดลินช์นะครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ผลงานในครั้งนั้นนะครับ ที่ออกมาถูกด่ายับเยินครับ เพราะว่าแฟนๆดูนไม่ปลื้มเลย เนื่องจากว่าเขาเนี่ยค่อนข้างจะดัดแปลงเนื้อหาเยอะ แฟนๆก็บอกว่ามันไม่ใช่ดูน มันดัดแปลงตัดต่อเปลี่ยนเนื้อหามั่วซั่วไปหมดอะไรของมันก็ไม่รู้ แถมฝั่งนักวิชาการครับ นักวิจารณ์ทั้งหลาย ก็ให้คะแนนติดลบครับ งานนี้ก็เรียกว่าโดนดาบที่สองเข้าไปนะครับ ตอกตะปูปิดฝาโลงเรียบร้อยครับ ดูนจึงเป็นผลงานที่ไม่ประสบความสำเร็จทั้งด้านคำวิจารณ์และรายได้ โดยทำรายได้ไปแค่ สามสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์นะครับ จากทุนสร้าง สี่สิบ ล้านดอลลาร์ วงเล็บนะครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ ถ้าเทียบเทียบแล้วเป็นยุคนี้ก็น่าจะเป็นเงินที่มหาศาลกว่านั้นขึ้นค่อนข้างเยอะครับ ฉะนั้นดูนก็เลยยังไม่ได้เป็นที่รู้จักฮือฮากับคนวงนอกที่ไม่ใช่คนในวงการหนังสือนะครับ จนมาในปี สองพัน เนี่ยมีการทำเป็นมินิซีรีส์ออกมา อันนี้เรียกว่ากู้หน้าได้บ้างครับ เพราะว่ามินิซีรีส์ตัวนี้ที่ออกมาเนี่ยได้เรตติ้งเกือบเกือบสองเท่าของซีรีส์ที่เป็นหมวดไซไฟด้วยกัน อาจจะเทียบกับหมวดซิทคอมหรือหมวดอื่นๆไม่ได้ แต่เทียบกับไซไฟแล้วเนี่ยถือว่าเรตติ้งดีมากนะครับ แถมยังคว้ารางวัลเนี่ย Emmy Award ไปอีก สอง รางวัลเลย แต่ว่าแฟนๆของ Dune บางส่วนก็ยังไม่ปลื้มอยู่ดี แต่ก็แน่นอนแหละครับ นิยายมันถูกเขียนมาทั้งหมด ยี่สิบสอง เล่ม แต่ถ้านับถึงในปีนั้นเนี่ยมันยังไม่ถึง ยี่สิบสอง ถ้าเรานับภาคหลักเนี่ยมันก็ หก เล่ม นวนิยาย หก เล่มครับ มันไม่สามารถจะถูกบรรจุไว้ในมินิซีรีส์ สาม ตอนได้ ถึงในปี สองพันสาม เนี่ยจะมีการทำเพิ่ม มันก็บรรจุเนื้อหาทั้งหมดไม่ได้ อันนี้อาจจะเป็นที่เข้าใจได้ แต่ส่วนตัวแล้วจากที่ยักษ์ดูมาเนี่ย ซีรีส์ถือว่าถ้าทำพอใช้ได้ คือถ้าเราไม่มองว่าเราเป็นคนที่อ่านดูนมาก่อนเนี่ย ก็ ก็เรียกว่าดู ดูสนุก ซี จี มันอาจจะมีแบบบางฉากแบบลอยๆบ้าง แต่ก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่หนังอ่ะ มันเป็นซีรีส์ในปี สองพัน นะครับ ถือว่าทำตรงนี้ได้เนี่ย ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้ว ในความที่มันเป็นงบของการทำซีรีส์ อันนี้เรา เราต้องเข้าใจกันด้วย ทีนี้ดูนเนี่ยนะครับ มันมาฮือฮากันมากๆ แล้วก็ทำให้วัยรุ่นยุค เก้าสิบ ตอนต้นเนี่ย รู้จักกันได้ค่อนข้างเยอะก็คือตอนที่ทำเป็นเกมคอมพิวเตอร์ โดยทำออกมาในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ภาคแรกนะครับ คือ Dune หนึ่ง มันจะเป็นเกมผจญภัยแบบ point and click ก็คลิกคลิกเลือกไปจะเดินทางผจญภัยไปไหนจะคุยอะไรกันยังไง ซึ่งตัวนี้ไม่ได้ฮือฮาเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันดันทำล้อไปกับเนื้อเรื่องในส่วนภาพยนตร์ของเดวิดลินช์ แฟนๆดูนก็ไม่ปลื้มครับ แต่ว่าแฟนๆทั่วไปปลื้มแล้วก็ hype มากๆ ตอนที่ทำเป็น Dune สอง ออกมานะครับ ขายในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เหมือนกัน Dune สอง นะครับ เป็นเกม Real Time Strategy หรือว่าเกมวางแผนการรบ ถ้าจะอธิบายเกม Real Time Strategy ก็คือเกมที่สร้างฐาน สร้าง unit สร้างรถถัง สร้างเครื่องบิน สร้างทหารออกมาแล้วก็เอามาสู้กัน แม้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยครับมันจะไม่มีความเป็นดูนสักเท่าไหร่มันเหมือนแค่เอาชื่อมาเอาบรรยากาศมาเท่านั้นเองเพราะว่ามีการดัดแปลงเนื้อเรื่องมีการสร้างฝ่ายที่มันดูแปลกๆออกมาให้มันครบเป็นสามฝ่ายแทนที่จะเป็นสองฝ่ายรบกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แฟนๆดูนเนี่ยแม้ว่าจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่แต่ว่าวัยรุ่นยุค เก้าสิบ ในยุคนั้นเนี่ย hype มากครับเพราะว่าแม้ว่ามันจะไม่ใช่เกม Real Time Strategy เกมแรกของโลกแต่มันเป็นเกม Real Time Strategy เกมแรกที่ดังมากๆแต่คำว่าดังมากๆเนี่ยหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นรู้จักเลยเราก็วัยรุ่นยุค เก้าสิบ เกมวางแผนการรบมันต้อง Red Alert สิวะ Move now Move now นะ ก็บอกว่าถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นวัยรุ่นยุค เก้าสิบ แต่คุณไม่เคยเล่นเล่น Dune ในคอมพิวเตอร์นะแปลว่าคุณอาจจะเป็นวัยรุ่นยุค เก้าสิบ ช่วงกลางกับช่วงปลายอายุคุณอาจจะน้อยกว่า สามสิบห้า เพราะว่าถ้าคุณอายุมากกว่า สามสิบห้า แล้วเป็นนักเล่นเกมคอมพิวเตอร์คุณน่าจะรู้จัก Dune ฉะนั้นชายไทยวัย สามสิบห้า ถึง สี่สิบ กว่าๆเนี่ยถ้าเคยเล่น Dune มาเนี่ยเขาก็จะ hype กับมันมากในการที่มันถูกมาทำเป็นภาพยนตร์ในยุคนี้นะครับอันนี้คือ background ว่าทำไมคนถึงฮือฮาคนบางกลุ่มฮือฮา Dune มากคนบางกลุ่มบอกเฮ้ยฉันไม่เห็นรู้จักเลยก็ต้องอธิบายไว้ตรงนี้แต่โดยส่วนตัวยักษ์แล้วเนี่ยยักษ์ค่อนข้างที่จะติดเกม Dune สองมากติดไม่ติดนะครับ ถึงขั้นว่าพอมันถูกทำออกเป็นเป็นนิยายแปลไทยในภายหลังเนี่ยยักษ์ก็ไปไล่ซื้อเลยครับเล่มที่หนึ่งเล่มที่สองแล้วในท้ายเล่มที่สองเนี่ยครับเคยเขียนเอาไว้ว่าพบกับเล่มสามได้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า งานสัปดาห์หนังสือต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับยักษ์ก็ไปที่บูธของสำนักพิมพ์ที่เขาแปลดูนออกมาเลยแล้วก็ไปถามหาเล่มสามพนักงานก็ทำหน้างงๆแล้วบอกว่าเล่มสามยังไม่มีออกมาค่ะ ยักษ์เนี่ยถือหนังสือเล่มสองไปแล้วก็เปิดหน้าสุดท้ายให้เขาดูว่าฮึบทำไมหลอกผมล่ะนี่ไงเขียนอยู่เนี่ยว่าพบกันต้นปีสี่เก้านี่ก็ต้นปีสี่เก้าแล้วเป็นสัปดาห์หนังสือมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่คุณจะเอาหนังสือออกมาขายไม่ใช่เหรอไม่มีเหรอ พนักงานก็มองหน้าประมาณว่าไอ้อีตานี่อีตานี่มันบ้าคนบ้ามาที่บูธเออ ก็ มันนึกๆย้อนดูแล้วก็บ้าจริงๆนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคือคือมันไฮฟ์มาแล้วมันมันอยากอ่านมากๆนะครับเพราะว่าเรื่องราวของดูนเนี่ยสนุกมากๆเลยเดี๋ยวยักษ์จะเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวของดูนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับตรงนี้อาจจะ spoil alert ไว้นิดนึงว่ายักษ์ไม่รู้ว่าหนังเขาจะเล่าแค่ไหนทำถึงตรงไหนข้อมูลที่จะเล่าจะเป็นข้อมูลจากในหนังสือแล้วก็จะพยายามเล่าในส่วนที่คิดว่าเล่าได้นะครับไม่กระทบโครงเรื่องหลักเท่าไหร่จะเล่าถึง ความเป็นไปแล้วก็ set up ของจักรวาลมากกว่า แต่สำหรับใครที่กลัวว่าเดี๋ยวมันจะ spoil แล้วมันไม่สนุกเวลาไปดูในโรง ก็สามารถที่จะปิดไปก่อนได้นะครับ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากรู้อยากฟังแล้วก็อาจจะ spoil บ้างเล็กน้อยไม่เป็นไร งั้นเราอยู่ร่วมกัน ฉะนั้น สปอยเลอร์นะครับ เรานับถอยหลังกัน สาม สอง หนึ่ง โอเค ขอต้อนรับทุกคนที่ยังอยู่ในตอนนี้นะครับ สู่จักรวาลของดูน ดูนคืออะไรนะครับ ดูนเป็นเรื่องราวของการสู้รบการเมืองในยุคอวกาศ ซึ่งเป็นยุคอวกาศที่มนุษย์เนี่ยกระจายกันอยู่ตามดวงดาวต่างๆ แต่ setup ของมันจะแปลกประหลาดนิดนึงครับ มันเป็นยุคอวกาศที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ ฟังไม่ผิดหรอครับ ยุคอวกาศครับ แต่ไม่มีคอมพิวเตอร์ เหตุผลก็เนื่องมาจากว่าเมื่อนานมาแล้วครับ อารยธรรมต่างๆ เรื่องของสมองกลต่างๆ พัฒนาจนถึงขีดสุดครับ แล้วก็นำไปสู่สงครามครั้งใหญ่ที่เกือบจะทำลายทั้งจักรวาลลง ผู้คนในรุ่นหลังครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไม่พัฒนาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์หรือสมองกลขึ้นมาอีกแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนำไปสู่การรบครั้งใหญ่อีก ฉะนั้น setup ของจักรวาลดูนจึงเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เป็นยุคอวกาศไม่มีคอมพิวเตอร์แล้วอยู่ยังไง เขาก็เลยใช้วิธีการสร้างมนุษย์พันธุ์พิเศษขึ้น ซึ่งมนุษย์พันธุ์พิเศษนะครับก็จะมีความสามารถที่ หลากหลายนะครับ แต่ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนจะเป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษ มนุษย์พันธุ์พิเศษกลุ่มหนึ่งครับถูกเรียกว่า Mentat Mentat ที่มาจากคำว่า mental หรือ mentor ครับที่แปลว่าผู้ให้ที่ปรึกษา เพราะว่า Mentat เนี่ยจะเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์มีชีวิตเหมือนมนุษย์คลังข้อมูล เขาจะบรรจุองค์ความรู้ต่างๆ บรรจุความเฉลียวต่างๆ เข้าไว้ในหัวของเขา Mentat ส่วนมากจะถูกส่งไปให้กับเหล่าผู้ปกครองของดวงดาวต่างๆ พื้นที่ต่างๆในดูน เพื่อทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษา มีมนุษย์พันธุ์พิเศษอื่นๆครับที่ถูกเพาะขึ้น ก็เช่นเป็นกลุ่มที่เป็นพวกมนุษย์พลังจิต มีความสามารถในการที่จะควบคุมจิตใจ หรือว่าบางกลุ่มก็จะมีความสามารถทางร่างกายควบคุมร่างกายได้เป็นพิเศษ กลุ่มหนึ่งนะครับเขาก็จะอยู่เป็นคล้ายๆกับสำนักนางชี ซึ่งคอยอบรมบ่มนิสัยสร้างเด็กๆขึ้นมา เอ่อถ้าใครดู Black Widow มาอาจจะนึกถึงคล้ายๆ Red Room นะ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าอืม เออเออก็ใกล้ใกล้ใกล้ๆอยู่แต่ว่าไม่ได้ส่งไปเป็นมือสังหาร พวกนี้ครับเขาจะถูกส่งไปเป็นสนมเป็นชายาของผู้ปกครองต่างๆ เพื่อทำหน้าที่คอยชักใยจักรวาลอยู่เบื้องหลัง ก็จะมีอีกอีกกลุ่มหนึ่งนะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มผู้มีพลังพิเศษที่เป็นผู้หญิง กลุ่มสุดท้ายครับกลุ่มนี้สำคัญมากก็คือเป็นคนที่ทำหน้าที่นำร่องให้ยานอวกาศ เพราะว่าการที่จะวาร์ปข้ามจักรวาลจะต้องมีการคำนวณเส้นทางค่อนข้างเยอะแล้วปัญหาก็คือมันไม่มีคอมพิวเตอร์ถ้าให้มนุษย์ธรรมดาไปบังคับยานเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาในการวาร์ปด้วยความเร็วแสงรับรองว่าชนดาวตายแน่นอนก็เลยต้องมีมนุษย์พันธุ์พิเศษขึ้นมาเพื่อใช้ที่จะนำร่องการเดินทางของพวกยานอวกาศต่างๆโดยมนุษย์พิเศษทั้งหลายที่ถูกสร้างขึ้นมาในจักรวาลดูนเนี่ย จะคงสถานะของความสามารถของตัวเองคงยานอย่างรู้คงพลังจิตต่างๆได้จะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า สไปซ์ สไปซ์นี่จริงๆมันแปลว่าเครื่องเทศนะ เอ่อยักษ์เห็นในบางที่เขาก็แปลตรงตัวเลยว่าเครื่องเทศแต่ถ้ายักษ์ใช้คำว่าเครื่องเทศเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นพริกขิงข่าตะไคร้ขมิ้นอบเชยพริกไทยกันซะเปล่าๆนะครับฉะนั้นตรงนี้ยักษ์ขอเรียกมันว่าสไปซ์ ปัญหาหนึ่งก็คือคนเหล่านี้ต้องใช้สไปซ์แล้วกลุ่มที่สำคัญที่สุดก็คือกลุ่มนำร่องยานอวกาศถ้าไม่ได้เสพสไปซ์เข้าไปเขาไม่สามารถนำร่องยานอวกาศได้การขนส่งการเดินทางระหว่างอวกาศทั้งหลายก็จะมีปัญหาฉะนั้นมันจึงกลายเป็นว่าใครครองสไปซ์คนนั้นครองจักรวาล และสไปซ์มีฤทธิ์เป็นสารเสพติดด้วยยิ่งเสพเข้าไปยิ่งอยากได้ยิ่งอยากได้เพิ่มขึ้นไปอีกฉะนั้น มันจึงจะต้องมีการควบคุม เส้นทางของสไปซ์และสไปซ์นั้นจะขุดค้นพบได้ในดาวที่ชื่อว่าอาราคิส ซึ่งมีชื่อเล่นว่าดูน ดูนเนี่ยมันแปลว่าเนินทรายฉะนั้นดาวอาราคิสจึงเป็นดาวทะเลทรายครับ ก็มีการเริ่มที่จะไปขุดหาสไปซ์จากในอาราคิสแต่ว่าการขุดค้นการหาสไปซ์การขุดแร่ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ง่ายเพราะว่าในอาราคิสเนี่ยความเป็นอยู่ค่อนข้างที่จะแร้นแค้นยากลำบากนะครับสภาพอากาศก็หฤโหดแถมยังมีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่เรียกกันว่าหนอนทรายอีกหนอนทรายนี่ใหญ่มากนะครับจนสามารถที่จะกินรถกินเครื่องบินกินคอปเตอร์ได้เป็นลำๆเลยนะต้องว่าอย่างนั้นหนอนทรายก็จะคอยมาก่อกวนนะครับพวกที่ไปขุดหาสไปซ์ก็จะถูกกินถูกอะไรไปมากมายแถมไม่พอในดูนมีชนพื้นเมืองอยู่เรียกว่าชาวเฟรเมน เฟรเมนมีวัฒนธรรมแล้วก็ศาสนาเป็นของตัวเองมีความเชื่อเป็นของตัวเองแล้วเขามีวิถีชีวิตเป็นของตัวเองเขาจึงต่อต้านคนจากดาวอื่นที่มาขุดค้นสไปซ์ทำให้เฟรเมนบางส่วนเนี่ยต่อต้านแล้วก็ออกทำการที่จะวินาศกรรมแล้วก็รบแบบกองโจรกับคนที่จะมาขุดสไปซ์ที่ดาวอาราคิสเนี่ย อันนี้คือ setup ของ background ที่เกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นมันไม่ง่ายที่จะขุดหา spice แถมไม่พอในจักรวาลของดูนเนี่ยมันปกครองด้วยระบอบจักรพรรดิ มีจักรพรรดิของดวงดาวอยู่ จักรพรรดิก็ส่งตระกูลหนึ่งให้มาขุดแร่ที่ดูนเนี่ยชื่อว่าตระกูลฮาคอนแนน ฮาคอนแนนเป็นตระกูลที่มีกองทัพอันยิ่งใหญ่แล้วก็ทรงพลังมาก อีกทั้งฮาคอนแนนเนี่ยเป็นพวกที่โหดร้ายแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นทรราชแล้วก็เผด็จการ เขาก็เลยมาปกครองดูนครับ แล้วก็มีเรื่องมีราวกับชาวเฟรเมนนะ ลักษณะอีกอย่างหนึ่งของดูนคือเป็นดาวที่เป็นทะเลทรายฉะนั้นหาน้ำยากมาก การเป็นอยู่ในดูนเนี่ยนะครับ น้ำจึงมีค่ายิ่งกว่าทองคำ ฮาโคแนนมีน้ำเยอะครับ เขาก็เอามาจากดาวอื่นได้ควบคุมทุกอย่างได้ ขณะที่เฟรเมนมีวิถีชีวิตที่จะคงรักษาน้ำไว้ให้มากที่สุด นะครับ เพราะว่าน้ำ มีน้อยมาก เขาก็เลยจะต้องใช้ การควบคุมทุกอย่างเพื่อให้ได้น้ำมา เช่นลมหายใจของคนเราเนี่ย มันจะมีละอองความชื้นออกมา เฟรเมนก็จะต้องมีท่อที่จะกรอง เพื่อที่จะให้ลมหายใจพวกนี้ไม่สูญเสียความชื้นไปภายนอก แล้วก็กรองกลับมาเป็นน้ำกิน หรือว่าของเสียที่ออกจากร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหงื่อหรือว่าเป็นอื่นๆก็ตาม ก็ปล่อยออกมาครับ แล้วก็จะถูกชุดเนี่ยทำการกรองให้กลับมาเป็นน้ำ เป็นกระเป๋าน้ำที่อยู่ในชุด เพื่อให้กลับมาได้ดื่มอีก ฉะนั้นน้ำจึงถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องเอามาเรียกว่าเอามา reuse recycle เพื่อใช้งานกันเลยทีเดียว นี่คือวิถีชีวิตของเฟรเมน วิถีชีวิตเฟรเมนเนี่ยไปถึงขั้นว่าถ้ามีใครตายแล้วคุณร้องไห้ให้เขาเนี่ยโอ้เขาให้เกียรติคุณมากเลยนะ เพราะว่าเขาถือว่าคุณมอบความชื้นให้แก่ผู้ตาย เพราะว่าแม้แต่น้ำตาก็ยังมีค่า นี่คือวิถีชีวิตของเฟรเมนนะครับ แล้วก็รบกับฮาโคแนน เรื่องก็อาจจะยังไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าฮาโคแนนก็มีกำลังรบที่สูง ยังไงเฟรเมนสู้ไม่ได้หรอก ก็ได้แค่ก่อกวน แต่วันดีคืนดีครับ มีคำสั่งฟ้าผ่าออกมาจากจักรพรรดิครับ ให้ตระกูลขุนนางบ้านนอกตระกูลหนึ่งมาปกครองดูนแทนฮาโคแนน ตระกูลนี้นั้น ตระกูลนั้นนะครับ ชื่อว่าตระกูลอะทริดิส อาศัยอยู่ดาวคาราดาน คาราดานเป็นดาวที่มีน้ำเยอะมาก มีต้นไม้ใหญ่เป็นพื้นที่สีเขียวเลย แล้วก็ไม่ได้ไปสู้รบปรบมือกับใครเท่าไหร่หรอก ในตระกูลอะทริดิสแห่งคาราดานเนี่ย วันหนึ่งจักรพรรดิบอกว่า เฮ้ย you อะทริดิส you รับบัญชานะ ไปปกครองดูนแล้วไปขุดหา spice ที่ดูนแทนฮาโคแนน ชาวอะทริดิสก็ what จักรพรรดิ จักรพรรดิเล่นอะไร ส่งกูไปจริงดิ จักรพรรดิบอก เออ มึงไปเหอะ มึงไปเหอะ ไปตรงนั้น ไปปกครองดูน ก็ลองคิดดูนะครับ ตระกูลขุนนางบ้านนอกที่ไม่ได้มีกำลังรบเยอะอะไรมากมาย แล้วก็อยู่ดวงดาวที่เต็มไปด้วยน้ำ เขาจะต้องไปปกครองดาวทะเลทราย แล้วแถมไม่พออาทริดิสเป็นตระกูลใจดีมีเมตตาครับ ไปอยู่ตรงนั้นเขาจะจัดการยังไงกับพวกเฟรเมนนะครับแล้วฮาโคเนนตระกูลแห่งทรราชมันจะอยู่เฉยๆหรือเปล่าในเมื่อผลประโยชน์ทุกอย่างเคยเป็นของมันวันดีคืนดีจักรพรรดิส่งตระกูลอื่นมาแน่นอนครับถ้าเราดู trailer หนังมาแล้วเราก็จะพบว่ามันมีการรบพุ่งกันอยู่พอสมควรนะครับมีฉากบู๊บู๊อยู่พอสมควรอันนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่ spoil นะก็ไปเดากันเอาเองเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นก็คือตัวคุณชายของตระกูลอาทริดิสเนี่ยเขาชื่อว่าพอล พอลเนี่ยก็จะต้องติดตามพ่อกับแม่แล้วก็คนในตระกูลเนี่ยมาปกครองดูนและคิดว่าเรื่องราวที่เขาจะเจอต่อไปเนี่ยมันก็จะมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายรวมถึงเขาจะต้องไปเจอนางเอกของเรื่องด้วยซึ่งตรงนี้ดู trailer มาแล้วยักษ์ว่ายักษ์เล่าได้นะครับก็คือนางเอกของเรื่องก็เป็นชาวเฟรเมนนะคุณชายจากตระกูลขุนนางมาจากต่างถิ่นมาปกครองดวงดาวที่ไม่คุ้นเคยแล้วจะต้องไปเกี่ยวข้องกับสาวชาวพื้นเมืองแถมยังมีอีกตระกูลหนึ่งที่ครองอำนาจอยู่ไม่ยอมให้เราได้อำนาจไปแถมจักรพรรดิเนี่ยอยู่ดีๆส่งเขามาตรงนี้ จักรพรรดิมีแผนอะไรหรือเปล่ามันมีการเมืองเบื้องหลังหรือเปล่าฉะนั้นเรื่องที่มันจะพบในดูนก็คือเรื่องราวของการเมืองเรื่องราวของการต่อสู้สงครามการผจญภัยแล้วก็ความขัดแย้งระหว่างชนชั้น อันนี้คือเรื่องที่เราได้ว่าคุณจะเจอในดูนนะครับฉะนั้นลองประกอบกันดูว่าเรื่องตรงนี้น่าสนใจสำหรับคุณหรือเปล่า ผู้กำกับของดูนในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยครับก็คือเดนิส วิลเลเนิฟนะครับเขาก็เป็นผู้กำกับที่มีผลงานไซไฟดีๆมาอยู่สองเรื่องนะครับที่ชัดๆก็มี Arrival แล้วก็ Blade Runner สองพันสี่สิบเก้า ฉะนั้นในความเป็นผู้กำกับไซไฟแล้วเนี่ยเดนิส วิลเลเนิฟนะครับค่อนข้างที่น่าจะเชื่อถือแล้วก็ไว้ใจได้แต่บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะกำกับแต่ไซไฟมา Blade Runner มันเนิบ เนิบอะมันจะได้เหรอก็ต้องบอกว่าเดนิส วิลเลเนิฟเนี่ยเขากำกับซิคาริโอนะ ซิคาริโอก็โอ้โหบูแอคชั่นกันโคตรมันโคตรเฉือนคมเลยฉะนั้นค่อนข้างจะเชื่อมือนะครับทั้งการที่เป็นคนที่กำกับแอคชั่นมาแล้วก็กำกับไซไฟมานะครับยักษ์ค่อนข้างรู้สึกว่าผลงานกำกับของเดนิส วิลเลเนิฟเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียว ทีนี้ในแง่ของนักแสดงนะครับก็มีนักแสดงที่น่าสนใจหลายคนนะครับพระเอกเป็นทิโมธี ชาลเมตเนี่ยโอ้เห็น casting แล้วเนี่ย ในฐานะคนที่อ่านนิยายมานะครับในความรู้สึกของยักษ์เนี่ยโห casting หน้าตาเนี่ยตรงกับพอล อาทริดิสที่เราคิดเอาไว้เนี่ยอยู่มากๆเลยนะฉะนั้นโหแค่เห็น casting ก็โอเคแล้วแล้วก็ผลงานการแสดงของทิโมธี ชาลเมตเนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้ธรรมดานะครับนางเอกเป็นน้องเซนดายาจาก Spider-Man นะครับโอ้อันนี้ก็ ไม่น่าจะต้องพูดอะไรมากนะน่ารักแล้วก็มาเป็น สาวชาวเฟรเมนเนี่ย ก็ดูจากดูจากในภาพใน trailer แล้วเนี่ยอยากว่าเฮ้ยใช้ได้ถึงอาจจะไม่ตรงกับความคิดเรานะเราเราไปคิดถึงสาวคมคมเฉียวเฉียวกว่านี้ในตอนที่เราอ่านนิยายนะแต่อันนั้นมันก็เป็นจินตนาการคนที่เล่นเป็นแม่ของพอลทริดิสนะครับเลดี้เจสสิก้าก็เป็นรีเบคก้าเฟอร์กูสันโอ้ผลงานคนนี้ก็เยอะครับแล้วมีใครอีกมีดันแคนไอดาโฮที่เป็นเป็นองครักษ์ของเอ่อตระกูลอทริดิสเนี่ยก็ได้เจสันโมโมอาโอ้พ่อควาแมนของเรามีใครอีกอะมี Drax the Destroyer ไม่ใช่ <laughs> มีเดฟบาติสตานะครับ Drax Destroyer นะมันจะอยู่มาเวลแล้วมีเดฟบาติสตามาเล่นนะครับมีใครอีกล่ะมีจอชโบลินโอ้อันนี้ก็พ่อธานอสอ่ะมีทั้ง Drax Destroyer กับธานอสนะครับตีกันในมาเวลไม่พอจะมาตีกันที่นี่อีกหรือเปล่าฉะนั้นถ้าดูจากตัวของนักแสดงหลายๆคนแล้วเนี่ยก็โอ้ไม่ธรรมดาดูจากทุนสร้างดูนักแสดงแล้วเนี่ย อืมน่าสนใจเลยทีเดียวส่วนผลงานออกมาจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวยักษ์ขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวยักษ์จะรีบไปดูหนังแล้วจะมาทำรีวิวให้ดูเร็วที่สุดแต่ที่ทำคลิปนี้ออกมาคืออยากจะเล่า background ให้ฟังก่อนสำหรับคนที่กำลังจะไปดูแล้วก็ตัดสินใจเอาจาก background และเรื่องราวเนี่ยแหละเพราะว่าหลายๆคนดู trailer แล้วไม่เข้าใจว่าตกลงมันคืออะไรวะ เพราะว่าเรื่องของ Dune เนี่ยมันมันเล่าสั้นๆยากเหมือนกันนะถ้าบอกแค่ว่าอ๋อก็ไซไฟบางคนอาจจะคิดว่าไอ้ไซไฟสู้ๆกันแต่จริงๆในแง่ความลุ่มลึกของเนื้อหาแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจทีเดียวฉะนั้นใครสนใจก็ไปดูในโรงหนังได้นะครับส่วนใครที่อยากจะรู้ว่ารีวิวเป็นยังไงเดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวไปดูวันนี้แหละจองตั๋วเรียบร้อยละดูเสร็จแล้วจะรีบมาทำรีวิวให้เร็วที่สุดนะครับขอตัวไปก่อนแล้วนะครับทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ